Morning Move ขับเคลื่อนโลกการลงทุนในทุกเช้าวันใหม่
ในช่วงรู้ลึกรอบโลก Know the Markets กับ JPMorgan Asset Management แล้วก็ KAsset นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าตลาดหุ้นของเวียดนามเนี่ยจะมีความน่าสนใจแค่ไหน เวียดนามจะเป็นจุดหมายการทุนในยุคโดนัลด์ทรัมป์ยังไงนะครับ มาพูดคุยกันกับคุณสุธีเลิศสาครสิริ ผู้บริหารกองทุนตราสารทุนนะครับ คุณแฮนอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นนะครับ บอกว่าปีที่แล้วครับคุณแฮนเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงมากๆนะครับ gdp โตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีนี้รัฐบาลตั้งเป้าว่าปีนี้อยากจะเห็น gdp โต แปดเปอร์เซ็นต์ อีกนะฮะ ก็เป็นตัวเลขที่สูงขึ้นมาอีกครับ มุมมองของเรานะครับ มองเศรษฐกิจเวียดนามปีนี้จะเป็นยังไง ตั้งเป้าหมายว่า แปดเปอร์เซ็นต์ จะโตนี่มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าครับ
ครับ ตัวเลข แปดเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐบาลเวียดนามตั้งเป้าไว้เนี่ยทางเรามีมุมมองว่าค่อนข้างท้าทาย เหตุผลก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยศักยภาพของเขาเนี่ยโตได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เรามีชาร์ตสวยๆมาให้ทุกคนดูนิดนึงนะครับผม
ครับ
ขอชาร์ตแรกเลยนะครับ สักครู่นะครับจะเห็นในส่วนของ Real gdp ของประเทศเวียดนามนะครับ ในช่วงก่อนสงครามทางการค้ารอบแรกเนี่ยประมาณสักปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เนี่ยในส่วนของการขยายตัว gdp เนี่ยขยายตัวปรับตัวสูงขึ้นจากแถวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆเนี่ยมาอยู่แถวๆสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่ในส่วนของช่วงโควิดเนี่ยทำให้ในส่วนของ Real gdp เนี่ยปรับตัวติดลบก่อนที่จะกลับมาในส่วนของเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะแต่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของฐานต่ำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือการที่จะโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆแล้วรัฐบาลเวียดนามเนี่ยเราเข้าไปดูแล้วเนี่ยเขามีเอ่อมี assumption หรือสมมติฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเอ่อค่อนข้างที่จะแบบในเชิงบวกมาก ก็คือการขยายตัวทางด้าน export เนี่ยกราฟทางด้านขวาเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ย export เนี่ยในภาวะปกติโตได้สักประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตรงนี้ยังโตได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยแรกที่สนับสนุนในส่วนของ แปดเปอร์เซ็นต์ gdp ได้ ในประเด็นที่สองก็คือว่าในส่วนของภาคการบริโภค เราจะเห็น retail sale ของประเทศเวียดนามนะจะวิ่งอยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตรงนี้เนี่ยในส่วนของ export ไม่มีปัญหาจากสงครามทางการค้า ในส่วนของ retail sales เนี่ยตัวตัวนี้เนี่ยถ้าโตได้สัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังพอที่จะสนับสนุนในส่วนของ แปดเปอร์เซ็นต์ gdp growth ได้ และตัวสุดท้ายเลยเนี่ยที่ผมอยากให้จับตามองก็คือเม็ดเงินลงทุนจากภาครัฐ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคือเม็ดเงินลงทุนจากภาครัฐเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแบบเอ่อไม่ค่อยดีในช่วงที่ผ่านมาเพราะมันเป็นในเรื่องของโควิดนะครับผมเอ่อตอนนี้มีการเปลี่ยนประธานาธิบดี
อืม
แล้วก็เป็นในส่วนของเลขาธิการพรรคซึ่งมีเป็นคนที่ค่อนข้าง pragmatic มาก นั่นหมายความว่าเราจะเห็นในส่วนของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าในส่วนของทางด่วนเหนือใต้ ในส่วนของสนามบินใหม่ลองถัน ในส่วนของโฮจิมินห์ซิตี้ตัวส่วนของเอ่อวงแหวนรอบนอก ตรงนี้เนี่ยถ้าเม็ดเงินเนี่ยเป็นไปตามที่รัฐบาลคาดเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ แต่ผมคิดว่าค่อนข้างท้าทายครับ
ครับก็คือยังมีความหวังอยู่นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้ปีที่แล้วนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในช่วงสัปดาห์หน้าครับก็คือคุณทรัมป์เนี่ยจะเข้ามาแล้วจะสาบานตนเข้ามารับตำแหน่งแล้วเขาก็จะบอกว่าวันแรกที่เข้ามาจะประกาศนโยบายขึ้นภาษีเลยครับตอนนี้หลายประเทศเริ่มมองว่าจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบจากนโยบายขึ้นภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์หนึ่งในนั้นก็คือย้ายฐานการผลิตครับอย่างเวียดนามก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ มองเวียดนามในยุคโดนัลด์ทรัมป์เป็นยังไงบ้าง จะเป็นโอกาสเป็นความเสี่ยงหรือว่าเป็นความน่าสนใจสำหรับนักลงทุนหรือเปล่าครับ
ครับก็ต้องขอเรียนว่าในส่วนของประเทศเวียดนามเนี่ยได้รับอานิสงส์จากสงครามทางการค้า หนึ่งจุดศูนย์ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด มาจนถึง สองพันสิบเก้า จะเห็นได้ว่าในส่วนของการเจริญเติบโตทางด้านการส่งออกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
ก็คือกลับไปสไลด์หน้าเดิมนะครับผมที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ สักครู่ก็จะเห็นว่าในส่วนของปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด การเอ่อ export เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยยะ China plus one ยังดำเนินต่อไปในส่วนของเอ่อเอ่อทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับผมตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นโอกาสของประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นหนึ่งในเอ่อ supply chain ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมที่จะมาทดแทน diversification ของสหรัฐออกจากจีนนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อตรงนี้มันมาด้วยส่วนของที่ความเป็นท้าทายเอ่อความท้าทายที่เรามองก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยส่งออกไปสหรัฐก่อน trade war เนี่ยครั้งแรกเนี่ยอยู่มาสัก สามหมื่น ล้านเหรียญต่อปี ตอนนี้ปรับตัวขึ้นเป็นหนึ่ง
ครับ
เอ่อ หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งแสนล้านเหรียญแล้ว แล้วในส่วนของการนำเข้าของสินค้าจากสหรัฐมาประเทศเวียดนามเนี่ยไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นเลย มันส่งผลให้ประเทศเวียดนามเนี่ยมีเกินดุลทางการค้าเนี่ยเป็นอันดับสามของโลกรองจากสิงคโปร์ เอ่อ รองจากในส่วนของประเทศจีน แล้วก็เอ่อในส่วนของเม็กซิโก นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็น policy ของทรัมป์เนี่ยมุ่งเน้นไปในทางของจีนก่อน สงครามทางการค้าของจีนก่อน ต่อมาคือเป็นเม็กซิโกผ่าน ยู เอส ซี เอ็ม เอ นะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าสองประเทศนี้เอ่อได้มีข้อตกลงหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสงครามทางการค้าได้สิ้นสุดลงเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่สามที่ทรัมป์เนี่ยจะเข้ามาพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับ การลดการเกินดุลทางการค้า แต่อย่างไรก็ตามเราคิดว่าประเทศเวียดนามเนี่ยยังมีทางออกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนำเข้าสินค้าจากสหรัฐนำเข้า แอล เอ็น จี ก็ได้เพื่อลดดุลการลดลดการเกินดุล และสุดท้ายแล้วผมคิดว่ารัฐบาลภายใต้ของประธานาธิบดีกับเลขาธิการพรรคคนใหม่เนี่ยค่อนข้าง pragmatic ก็คือจะ negotiate ก็คือจะไม่รอให้ในส่วนของทรัมป์เนี่ยหรือทางสหรัฐเนี่ยดำเนินนโยบายทางสงครามทางการค้ากับเวียดนาม ก็คือจะเดินเข้าไป negotiate ก่อน แต่ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นความท้าทาย เพราะเหตุผลก็คือว่าข่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อตลาดในระยะสั้นก่อน แต่ระยะยาวคิดว่าผลกระทบเนี่ยมันไม่น่าจะเยอะเท่ากับถ้ามีในส่วนของข่าวที่มันออกมาครับ
เอ่อมีอะไรครับที่เรามองว่าเป็นความเสี่ยงของเวียดนามไหมครับที่ปีนี้เราต้องระมัดระวังกันหน่อยครับหลังจากเราคุยกันว่ามีโอกาสที่เวียดนามจะโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นไหมที่ทำให้การเติบโตเนี่ยไม่เป็นไปตามคาดหรือว่าเอ่อจะกลายเป็นความเสี่ยงสำคัญของเวียดนามในปีนี้ครับ
ครับปัจจัยแรกเลยก็เป็นปัจจัยที่เราได้แตะไปแล้วนะครับในเรื่องสงครามทางการค้าตรงนี้เนี่ยคือค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นประเด็นที่เราต้องจับตามองจากแบบวันเอ่อ day by day เลยนะครับผม
ครับ
ก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะกระทบเอ่อต่อในส่วนของการเจริญเติบโตของเวียดนามเพราะว่าตอนนี้ export ต่อ gdp ของประเทศเวียดนามเนี่ยอยู่ประมาณสัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้า export หายไปหนึ่งมันกระทบ gdp เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมก็กลับมาในประเด็นที่สองเนี่ยก็คือเอ่อขอสไลด์ในหน้าถัดไปเลยครับผมตรงนี้ผมมีชาร์ตที่ค่อนข้างสวยให้ทุกคนดูนะครับปัจจัยภายในประเทศเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อจะเห็นได้ว่าเงินเฟ้อเวียดนามเนี่ยจะวิ่งอยู่แถวๆประมาณสัก สองถึงหก นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยธนาคารกลางของประเทศเวียดนามเนี่ยอยากจะควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ สี่ถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับตัว refinancing rate ก็คือ policy rate ของเขานั่นหมายความว่าคือถ้าเงินเฟ้อปรับตัวไปในทิศทางขาขึ้นเมื่อไหร่นั่นหมายความว่า State Bank of Vietnam เนี่ยอาจจะดำเนินนโยบายที่เข้มงวดมากขึ้นตรงนี้เป็นปัจจัยกดดันในส่วนของการเจริญเติบโตภายในประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอัตราอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเป็น ปัจจัยที่เราคิดว่าน่าจะเป็นความเสี่ยงแต่ถ้าสมมุติว่าในส่วนของอัตราเงินเฟ้อไม่เป็นไม่ปรับไปทิศทางขาขึ้นเนี่ยตรงนี้มันส่งผลให้ในส่วนของธนาคารกลางเวียดนามเนี่ยก็สามารถที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ซึ่งก็มองเป็นทั้งความเสี่ยงและก็มองเป็นทั้งโอกาสนะครับผมส่วนสุดท้ายเลยก็คือว่า เอฟ ดี ไอ นะครับผม เอฟ ดี ไอ เนี่ยเราเห็นได้ว่าจากปี สองพันสิบหก ขึ้นไปเรื่อยๆสงครามทางการค้าเฟสแรกนะครับผมประเทศเวียดนามได้รับอานิสงส์เวียดนามได้รับ เอฟ ดี ไอ หลั่งไหลเข้าไปมหาศาลมากซึ่งตอนนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบไปเนี่ยเม็ดเงินที่ disburse ออกไปในเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับผม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย China plus one เนี่ยมันยังดำเนินต่อไปแต่บางเจ้าหลายสำนักมองว่าตรงนี้มันเข้าถึงใกล้จุดสูงสุดแล้วมันคงไปไม่ไปมากกว่านี้แล้วเพราะตอนนี้เนี่ยในส่วนของ export เนี่ยปรับตัวขึ้นจากแต่ก่อนส่งไปสหรัฐ สามหมื่น ล้านเหรียญเป็น หนึ่งแสน ล้านเหรียญแล้วมันคงไปได้มากกว่านี้ไม่มากนักแล้วนั่นหมายความว่าคือถ้า เอฟ ดี ไอ เริ่มชะลอตัวลงหรือไม่โตไปอย่างที่ทุกคนคาดไว้นะครับผมตรงนี้มันอาจจะเป็นในส่วนของ downside แต่เราคิดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตัวเลขของ เอฟ ดี ไอ เนี่ยที่เบิกจ่ายจริงๆเนี่ยใช้ลงไปในเศรษฐกิจน่าจะอยู่แถวประมาณสัก ยี่สิบห้าเอ่อ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญตรงนี้ครับผม
ครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับก็ยังมีความเสี่ยงอยู่รอเวียดนามอยู่เหมือนกันอย่างไรก็ตามเนี่ยที่เราพูดคุยกันไปส่วนใหญ่ก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะมีความหวังว่าเวียดนามมีโอกาสเติบโตได้ตามเป้าหมายเศรษฐกิจจะได้อานิสงส์จากนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็เป็นความเสี่ยงที่สามารถบริหารจัดการได้ในมุมของการลงทุนบ้างครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่สนใจจะลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามหรือว่าคนที่ลงทุนมีหุ้นเวียดนามอยู่ในพอร์ตแล้วคาดหวังจะเห็นการเติบโตเห็นกำไรในปีนี้ในช่วง KNOW the Markets ครับเรามีมุมมองต่อตลาดหุ้นของเวียดนามยังไงมีคำแนะนำยังไงต่อตลาดหุ้นเวียดนามนะครับทั้งในมุมของ valuation มูลค่าตอนนี้ถือว่าน่าสนใจหรือเปล่าหรือว่าแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนจะเติบโตต่อไปหรือเปล่าครับ
ครับก็สุดท้ายเลยตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลง sentiment มันเป็นส่วนหนึ่งนโยบายทางการเงินเป็นส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วกำไรของบริษัทจดทะเบียนต่างหากน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นหรือลงนะครับผมเราก็มีชาร์ตมาให้ทุกคนดูนะครับผมกำไร บริษัทจดทะเบียนใน ประเทศเวียดนามนะครับผมขอสไลด์ครับผมก็ดูชาร์ตทางด้านซ้ายนะครับผมปีนี้เนี่ย
ครับ
ตลาดคาดว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนในประเทศเวียดนามเนี่ยจะมีการเติบโตได้ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กำไรเนี่ยแม้ว่ามันจะปรับตัว ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้แต่มันเป็นการปรับตัวในทุกภาคส่วนจะเห็นได้ว่าการเติบโตในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีบาง sector ที่ยังติดลบอยู่แต่ใน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเป็นในส่วนของ broad base เลยคือทุก sector เนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีและไม่ได้มีผลกระทบในส่วนของฐานต่ำในปีก่อนหน้าเหมือนอย่าง สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ประเทศเวียดนามตลาดหุ้นของเขาเนี่ย sector หลักเนี่ยที่เป็น sector สำคัญของตลาดก็คือ sector financial หลักๆก็คือเป็นธนาคารพาณิชย์ธนาคารพาณิชย์เนี่ย แม้ว่าจะมีการเติบโตที่น้อยกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่จะเติบโตได้ประมาณสักแถวๆสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับตลาดที่เติบโตสักประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของภาค real estate ที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีการเติบโตที่ค่อนข้างต่ำปีนี้จะมีการเร่งโตขึ้นภายใต้ความหวังที่เลขาธิการพรรคคนใหม่ที่จะสามารถที่จะปลดล็อกในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัจจัยในส่วนของ government spending เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะมันเป็นกฎหมายที่คล้ายๆกัน
ครับ
ในส่วนของกราฟทางด้านขวาเนี่ย valuation แน่นอนว่าประเทศเวียดนามเนี่ย valuation ปัจจุบันเนี่ยที่ forward พี อี เนี่ยเรามองอยู่เราเห็นอยู่ที่ประมาณสัก สิบจุดสอง เท่าณปลายปีที่ผ่านมาซึ่งถ้าเทียบกับ สิบห้า ปี average เนี่ย สิบเอ็ดจุดแปด เรามองว่าตรงนี้เนี่ย valuation เนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำต้องเรียกได้ว่า ในมุมมองของ valuation เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียนมาตลอดก็คือว่าปัจจัยสำคัญตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนแต่อยู่ในประเด็นเรื่องของ
ครับ
sentiment เรื่องเกี่ยวกับสงครามทางการค้านั่นหมายความว่าปัจจัยในระยะสั้นจะถูก drive ด้วยในส่วนของ new flow ที่มาจากสหรัฐซึ่งเราจะได้เห็นในอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปครับผม
ครับ ขอสรุปเป็นคำแนะนำในเชิงกลยุทธ์นะครับ ตอนนี้นักลงทุนหลายท่านอาจจะมีหุ้นของเวียดนามอยู่ในพอร์ตแล้ว หรือบางคนเนี่ยอาจจะรอจังหวะในการเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมเพื่อการลงทุน สุดท้ายนี้ครับคุณแฮนจะมีคำแนะนำยังไงคนที่บอกว่ารอจังหวะในการลงทุนหุ้นเวียดนามอยู่ทั้งคนบอกว่ามีหุ้นเวียดนามอยู่ในพอร์ตแล้วหรือว่าคนที่กำลังรอจะซื้อนะครับควรจะจับจังหวะวางกลยุทธ์วางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามปีนี้ยังไงดีครับ
คือในส่วนของการวาง หุ้นเวียดนามซึ่งอยู่ในพอร์ตของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย gdp ของประเทศเวียดนามเนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ gdp โลก นั่นหมายความว่าคืออะไรก็ตามที่คุณถือมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในประเทศเวียดนามเนี่ยมันมากกว่าในส่วนของ global allocation ในสายตาผมเนี่ยผมคิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดที่คุณสามารถที่จะถือครองได้ผ่านความผันผวนภายใต้ นโยบายของทรัมป์เนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป แต่ผมคิดว่าในส่วนของคนที่มีเกิน
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเล็ก นะฮะแม้ว่ามีการเจริญเติบโตที่สูงแต่เขายังเป็น frontier market เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราควรจะค่อนข้างที่จะระมัดระวังนิดนึงในส่วนของคนที่ยังไม่มีเลยผมคิดว่าตรงนี้ valuation เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจัยระยะสั้นจะเป็นในส่วนของข่าวที่มาจากทางสหรัฐมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยจุดเนี่ยคือ valuation ค่อนข้าง support แต่นิดนึงมันอาจจะมี sentiment เชิงลบอาจเป็นจังหวะที่สามารถเข้าลงทุนได้ครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแฮนมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำมุมมองต่อตลาดหุ้นเวียดนามนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่ง ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน